กลับมาพบกับช่างโก้นะครับ ในช่องของช่าง KoStory นะครับ แชร์ประสบการณ์ด้านงานช่างไฟฟ้านะครับ คลิปนี้นะครับมาเช็คพัดลมคอยล์เย็นนะครับ เกิดการ overload นะครับ เราจะไปดู overload นะครับ ว่าเป็นตัวไหนนะครับ สังเกตนะครับ ถ้าเกิด overload เกิดการทริปนะครับ ก็จะมีจุดแดงๆขึ้นนะครับ เอา overload ตัวนี้นะครับ เกิดการทริปนะครับ เราจะไปหาสาเหตุของการทริปนะครับ อย่างแรกนะครับ เราจะดูจากสายนะครับของขั้วต่อนะครับ ขั้วต่อของ overload นะครับ ว่าขั้วต่อหลวมหรือเปล่านะครับ ก็เป็นสาเหตุหนึ่งนะครับ ขั้วต่อหลวมก็อาจจะเกิดความร้อนนะครับ ทำให้มอเตอร์กระแสเกินนะครับ เกินที่ overload ตั้งไว้นะครับ สังเกตนะครับสายของมอเตอร์นะครับในเฟสแรกนะครับ อ่าผมเห็นแล้วนะครับ สายมอเตอร์ในเฟสแรกละลายนะครับ น่าจะเกิดจากการขั้วน็อตหลวมนะครับ เกิดกระแสนะครับ เกิดความร้อนจนทำให้ overload นะครับ สั่งตัดวงจรได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการแก้ไขสายครับ แล้วก็ต่อเข้าไปใหม่นะครับนี่จะเป็นลักษณะของสายที่ละลายนะครับ ที่เกิดจากขั้วน็อตหลวมนะครับ เกิดการ spark นะครับ ดึงกระแสจนสายไหม้นะครับ ผมจะตัดต่อนะครับ เข้าไปใหม่นะครับหลังจากที่เราทำการประกอบนะครับ overload เข้ากับ magnetic นะครับ ตอนนี้นะครับเราจะมาทำการ reset ตัว overload นะครับ เราจะกดไปที่ปุ่มน้ำเงินนะครับ ในการ reset หลังจากแก้ไขสายเรียบร้อยนะครับ ก่อนที่เราจะ reset เรามาดูไฟหน้าฝาตู้ก่อนนะครับ ที่แสดงการทำงานว่ามอเตอร์นะครับ เกิดการ overload นะครับไฟสีแดงนะครับ เราจะ reset ให้ไฟสีแดงหายนะครับ ผมจะ reset นะครับ ตอนนี้ไฟสีแดงหน้าตู้หายเรียบร้อยนะครับ ก็จะไม่โชว์นะครับ แล้วผมจะบิดสวิตช์ selector นะครับ เพื่อเปิดพัดลมนะครับ ไฟสีเขียวก็จะขึ้นนะครับ อันนี้เป็นการ on พัดลมเรียบร้อยนะครับ หลังจากการแก้ไขสาย overload ตัดการทำงานนะครับ หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องของช่าง KoStory ด้วยนะครับ คลิปนี้ลากันไปก่อนครับ